แจกสูตรเมนูลับที่ทำกำไรต่อแก้วเกือบ 2 เท่า กับไซรัปอัญชันมะลิ และไซรัปมิ้นท์ที่ใครๆก็สามารถชงขายได้ จะมีขั้นตอนอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันครับ ขั้นแรกเราก็เตรียมไซรัปอัญชันมะลิก่อนเลยครับ 30 ml ผสมเข้ากับน้ำต้มสุก 60 ml และก็คนให้เข้ากัน ต่อไปก็เติมน้ำแข็งให้เต็มแก้ว จากนั้นก็เตรียมนม 60 ml และก็เทใส่ลงไปเป็นชั้นบน เท่านี้เราก็จะได้เมนูอัญชันมะลินมสด two-tone แล้วครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งเมนูกันครับ ขั้นแรกก็เตรียมไซรัปมิ้นท์ 30 ml จากนั้นก็ใส่น้ำต้มสุกตามลงไป 60 ml และก็คนให้เข้ากันเหมือนเดิมเลยครับ ต่อไปเราก็ใส่น้ำแข็งให้เต็มแก้ว และขั้นสุดท้ายก็เตรียมนม 60 ml เทราดลงไปชั้นบนเหมือนเดิมเลยครับ เท่านี้เราก็จะได้เมนูมิ้นท์นมสด two-tone ที่แยกชั้นสวยๆแบบนี้เลยครับ ซึ่ง 2 เมนูนี้ต้นทุนไม่ถึง 10 บาทนะครับ แต่สามารถชงขายได้แก้วละ 25-30 บาท กำไรเน้นๆเกือบ 2 เท่ากันเลยทีเดียว ส่วนวิธีการกิน เราก็ขอแนะนำให้คนนมกับน้ำไซรัปให้เข้ากันก่อนนะครับ เพื่อให้รสชาติของน้ำไซรัปผสมเข้ากับนม จะได้รสชาติที่สดชื่น และก็กลมกล่อมไปในตัวสำหรับใครที่เปิดร้านชงอยู่แล้วก็ไปลองทำตามกันได้นะครับ หรือถ้าใครสนใจไซรัปของเต็งหนึ่งก็สามารถสั่งซื้อกับตัวแทนจำหน่ายของเต็งหนึ่งใกล้บ้านคุณได้เลย หรือกดที่ตะกร้าด้านล่างนี้